พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha อย่างใกล้ชิด ในการให้กำเนิดสายพันธุ์สปอร์ตใหม่ Yamaha YZF R15 ครั้งแรกในเมืองไทย หลังจากที่ Yamaha ได้มีการประกาศใช้แบรนด์สโลแกน Live Your Heart เร่งชีวิตให้เร้าใจในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมา และมีการสร้างแนวความคิดนะครับ Left Station หน่วยงานปฏิบัติการพิเศษในโลกเสมือนจริง ศูนย์รวมสุดยอดอัจฉริยะจากทุกๆมุมโลก เพื่อสร้างสรรค์สุดยอดเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่สะท้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของ Yamaha นั่นก็คือ YZF R15 นั่นเองครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมในงานมอเตอร์โชว์และมียอดจับจองกันอย่างมากมายในขณะนี้ ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมา Yamaha ได้มีการเปิดสนามให้ทดลองขับขี่ Yamaha YZF R15 กันอย่างเป็นทางการ และในช่วงแรกนี้นะครับเรามาฟังการแถลงข่าวของคุณจินตนาอุดมทรัพย์ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ซึ่งได้กล่าวถึงการทดสอบรถ Yamaha YZF R15 ในวันนั้นครับ
ขอบคุณน้องๆมากๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะทั้ง magazine รายวันแล้วก็ทางทีวีหรือว่าสื่ออื่นๆที่มาร่วมงานวันนี้นะคะก็วันนี้เราต้องการที่จะเนรมิตแดนเนรมิตเนี่ยแหละค่ะให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสนาม test R15 ของเรานะคะซึ่ง ทุกท่านก็รู้อยู่ดีแล้วว่า Yamaha เนี่ยมี DNA ของความเป็น sporty ความเป็นเรื่องของการแข่งขันมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้ทำไมเราถึงจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะคะหนึ่งคืออยากให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนได้มาเปิดตัวแล้วก็ได้มาทดสอบรถสองเราได้ขนรถมาทั้งหมดประมาณ100 กว่าคันทางกรุงเทพนะคะก่อนนี้คือเราเปิดตัวที่มอเตอร์โชว์เนี่ยก็มีน้องๆที่สนใจแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของรถ Yamaha เนี่ยแสดงเจตจำนงนะคะในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ที่ร้าน dealer ด้วยเพราะฉะนั้นนี่เราเก็บ record ของลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่เรียกว่า Yamaha lover แล้วกันในเรื่องของ DNA ความเป็นสปอร์ตแล้วเราก็ให้ฝ่ายขายเนี่ยโทรไปหา dealer ทั่วกรุงเทพและภาคกลางนะคะเพื่อที่จะนำลูกค้ามาออกรถในวันนี้เลยคนที่ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วกับ dealer เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มาออกรถวันนี้จะเห็นว่าวันนี้ R15 ของ Yamaha นี่จะสร้างกระแสทั่วกรุงเทพแน่นอนนะคะ
หลังจากจบงานแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาถึงช่วงเวลาของการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันระหว่างผู้บริหารของ Yamaha และคณะสื่อมวลชนจากทุกแขนงในวันนั้น ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนกันอย่างมากมายทีเดียวครับ นอกจากนี้แล้วนะครับในงานวันนั้นยังได้มีการส่งมอบรถให้กับผู้จับจอง YZF R15 ตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้นะครับมียอดจับจองกันอย่างมากมายทีเดียวและในวันนั้นนะครับได้มีการส่งมอบรถมากกว่า 100 คันนะครับให้กับผู้ที่จับจองไปแล้ว ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์กลุ่มแรกของ R15 ที่ได้มีโอกาสขับขี่รุ่นนี้ก่อนใครๆครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับที่ต้องการจับจอง R15 ก่อนเป็นกลุ่มแรก แต่ละคนนั้นก็มีประสบการณ์ในการขับขี่ที่มากพอสมควร ดูจากอายุนะครับจากหน้าตา แต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาครับ ซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศของการจัดกิจกรรมในวันนั้นนะครับ การให้กำเนิดสายพันธุ์สปอร์ตใหม่ของ Yamaha R15 ในครั้งนี้ ต้องบอกว่าเป็นที่น่าสนใจของบรรดาผู้ใช้มอเตอร์ไซค์สปอร์ตกันอย่างมากมายในเมืองไทย ซึ่งกลุ่มผู้ที่จับจองในครั้งนี้ครับก็มาจากทั่วกรุงเทพมหานคร และก็ในเขตภาคกลางนะครับที่ได้มีการจับจองกันไปก่อนหน้านี้แล้ว และท่านนี้นะครับก็คือคุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์ได้มาทำการทดสอบขับขี่ R15 ด้วยตัวท่านเองนะครับนี่ก็เป็น R15 คันพิเศษที่ได้มีการตกแต่งด้วยการใส่อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆที่แตกต่างไปจาก standard เล็กน้อย ซึ่งได้รับการปรับแต่งด้วยการใส่กล่อง M-Tech High Performance นะครับซึ่งเป็นกล่องที่ป้องกันการตัดรอบ สามารถใช้เครื่องยนต์ได้เพิ่มขึ้นนะครับมากกว่ารถ standard ทั่วๆไป และในช่วงนี้นะครับมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณจินตนาอุดมทรัพย์ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ซึ่งสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนั้นดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Motorsport Land นะคะ เป็นกิจกรรมของ Yamaha นะคะ เรียกว่าคนเยอะมากทีเดียวสำหรับคอที่เป็น Yamaha Lover นะเรื่องความเป็น sporty นะคะสำหรับตัวนี้ YZF-R15 นะคะ เป็นตัวที่ Yamaha นำมาเปิดตลาดในเรื่องของรถที่เป็นกลุ่มสปอร์ตนะคะเรียกว่าเป็นปฐมบทของการที่จะมีสายพันธุ์สปอร์ตของ Yamaha เป็น DNA เดียวกับในสนามแข่งไม่ว่าจะเป็น R1 หรือ R6 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลูกค้าสามารถที่จะ เรียกเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ก็มีกระแสตั้งแต่ตอนมอเตอร์โชว์มาวันนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการ test ride วิ่งในเรื่องของการเข้า track จริงๆ ได้สามารถ ทดสอบสมรรถนะเรื่องของการเข้าโค้งนะคะ ทางตรงเรื่องของการใช้ความแรง ซึ่งรถตัวนี้มีถึง 6 speed ด้วยกันนะคะ วันนี้นอกจากการ test ในสนามและด้วยสื่อมวลชนแล้วนะคะ เรื่องของนักแข่งเองลูกค้าวันนี้ก็มาด้วยนะคะ ก่อนจะมาถึงกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราก็มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของที่มอเตอร์โชว์ใน Facebook ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ลูกค้า Yamaha ที่เลือกที่ชอบความเป็นสปอร์ตของ Yamaha เนี่ยรอคอยรถตัวนี้มานานนะคะ วันนี้ก็สมความตั้งใจแล้วก็ลูกค้ามาเยอะแยะทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะเห็นภาพประกอบไปเรื่อยๆว่ามีการ test riding ยังไงนะคะ วันนี้เรานำรถมาให้ลูกค้าที่เข้าไปจองแล้วก็ไปทำกิจสัญญากับ dealer ที่ร้านเนี่ยนะคะมาออกรถวันนี้ได้เลยนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ที่มาก็คือ 100 คันแล้วนะคะ มีการขายสดที่นี่ด้วย จริงๆ ลูกค้าก็แบบอยากได้รถเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ Yamaha ให้เรียกว่าแบบสุดๆเลยทั้ง test ทั้งขายแล้วก็เป็นเจ้าของในวันนี้ เรามีการเปิดตัวแล้วก็ออกรถไปเป็น ช่วงๆนะคะ คือประมาณ 30-40 คันในล็อตแรกแล้ว แล้วยังเหลืออีกประมาณ เกือบ 80 คันนะคะ ที่จะมีการทยอยออกไปนะคะ วันนี้ก็คึกคักมาก แล้วก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวของ Yamaha R15 เนี่ยอย่างเขาเรียกว่าสุดๆจริงๆนะคะ ได้รับการชื่นชมจากพวกที่มาเข้าร่วมงาน แล้วก็รับรองว่ารุ่นนี้นะคะ Yamaha จะทำตลาดเรื่องของสปอร์ตได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากให้ลูกค้านะคะที่ชอบในเรื่องของความสายพันธุ์ความเป็นสปอร์ตเนี่ยมาเป็นเจ้าของ R15 ได้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาของการทดสอบรถ YZF R15 นะครับซึ่งก็นำโดยเฉลิมพลผลไม้หมายเลข 65 ทางซ้ายมือ และก็เดชาไกรศาสตร์หมายเลข 7 นะครับแชมป์ออแจแปนคนล่าสุด นี่คือการเปิดสนามเบิกฤกษ์เบิกชัยการทดสอบ R15 ในวันนั้นนะครับโดยสองนักแข่งนะครับก็ทำการทดสอบเป็นการเปิดสนาม จากนั้นก็ต่อด้วยสื่อมวลชน และก็ตามมาด้วยผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับที่มีโอกาสได้ไปร่วมทดสอบกันในวันนั้น สำหรับราคาของ YZF R15 นั้นอยู่ที่ 85,000 บาทครับ ยามาฮ่ามาจำหน่ายตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมของยามาฮ่าสแควร์ทั่วประเทศไทยครับ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันต่อกับ YZF R15 ในตอนที่ 2 ซึ่งยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายให้ตามชมกันครับ